อ่า
ค่ะฝากซื้อเบียร์บ่ ไม่ฝากซื้อเบียร์บ่
สวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้
เอากินได้สองตัวแล้วก็
โอ้
นอนตะเวน
ฝากซื้ออันสไลด์หน่อยนะ
มันไรไว้เออเออเออ
ซื้อมาให้แหน่เด้อ
เออเออ
เดี๋ยวผู้สาวไปทะเลไป
ไปตัว
ผู้ชี
เฮ้ยว่าตัวสาวไปวะ
พี่น้องมื้อนี้ก็เช้านี้ก็มาตัดผมคือเก่าพี่น้องพุ่น กองเชียร์อยู่เทิงพุ่นพี่น้องโอ้ย
ใช้แบตเตอรี่เสียงปล่อยช่างเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็ลูกค้าเด้นี่พี่น้องนี่ ลูกค้าเพิ่น
ตายแล้วไป
มาเลี้ยงคิวพี่น้องมาเลี้ยงคิว นี่
มีหลายตัวอยู่
โอเคโอเค
มาได้โดนมาได้แล้วนี่
ได้เดือนกว่า
ฮะโอ้หาได้เดือนกว่าๆบ่นี่ เฮ็ดอยู่
ไม่กัน
ไม่คือกันนั่นติ อ๋อเพิ่นก็มาได้เดือนกว่าๆพี่น้อง ยโสธรว่าติ อำเภอใด
อยู่ในเมืองนะครับ
อ๋อในเมือง ได้การได้การ อ่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ปลัดเพิ่นมาเปิดร้านให้พี่น้องลูกค้าเข้าร้านตึมเลยพี่น้องมื้อนี้
ได้แบบรอ
ในนายแบบรอปลัดหนุ่มนะพี่น้องเพิ่นมาเปิด ร้านให้นะโปรโมทร้านให้ว่านนี่ อืม อ่าเอา เนี่ยวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนพี่น้องเอ้ยช่วยเหลือกันไป มีช่างตัดผมพร้อม ผู้ใดอยากนวดมาเด้อผมสินวดให้ผมกับหมอนวดคือกันเนี่ย <laughs> เออผู้ใดปวดแข้งปวดขามาเด้อผมสินวดให้
จริงจริงไหมเนี่ย
อ่าจริง ผมไปเรียนนวดมาเด้
ครับเอาจริงเหรอคิดเช็คครับผม
อ่า
คิดเช็คครับ
<laughs> ขี้เก๊ก
เอาก็ต้องมีราคาครับผมจะได้นวด
เหนื่อยอยู่นะ
<laughs>
คิดคิดยังไงครับชั่วโมงเท่าไหร่
ยังไม่รู้ดู
เนี่ยพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
พูดเล่นเราจริง
ผมนวดยังไม่เก่งแต่ผมไปเรียนมาอยู่ พี่น้องเอ้ยโอ้อากาศกำลังเย็นดีพี่น้องเย็นๆเลย โอ้อยู่ชั้นสองเพิ่นก็นั่งเล่นกินข้าวกาแฟกันพี่น้องโอ้ อยู่ข้างล่างเรานี่ก็ ตัดผม อันนี้ก็ลูกค้าเด้น่ะพี่น้องเรียงคิวนี่ ทำความสะอาดบ่
เต็มเลยลูกน้อย
เต็มเลยนะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งเจ็ดท่าน เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มหนมกุ้มอย่าลืมฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็ได้ มาชมเบิ่งสิมาถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนอยู่อิสราเอลมันเป็นจั่งใดไทบ้านเรามาอยู่มันเป็นจั่งใดเดือดร้อนจั่งใดอยู่ดีสำบายบ่พี่น้องเอ้ย <coughs> ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งแล้วพี่น้อง อากาศกำลังเย็นดีพอดีพอดีพี่น้อง
ได้แบบ
ครับผมร้านตัดผมครับผม ตัดบ่ต้อมบาร์เบอร์พี่น้องเอ้ยนี่ละ
คือมาตัดผมอยู่นี่
จบ จบจากหยังก็
จานเดียวมาตัดไม่แล้วแหละตามน่ะ
C ซี อี โอ ว่าติ
โอ้โหหล่อเลยอ่ะ
Ceo บาร์เบอร์พี่น้องเพิ่นเรียนจบมาจากโรงเรียน Ceo บาร์เบอร์ มาตรฐานนี่เบิ่งดูบ่ธรรมดาเด้พี่น้องมาเบิ่งการเก็บผม สเต็ปการตัดพี่น้อง เบิ่งจบคลิปนี่ตัดเป็นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วส่ำเรียนไปในตัวแล้วนี่
เอามันฉีดฉีดเนี่ยน้ำฉีดอีกน้ำฉีดอีก
พอแล้ว
เจอกัน
หนาว
ใจเย็น
นี่พี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อผู้มาตัดลูกค้าก็เลยขออนุญาตถ่าย
อันนี้ตัดคือกันมันนี่จะตัดบ่นี่
เราถ่ายคลิปเราใช่ไหม
ผมผมยังผมมาถ่ายคลิป ผมทำคอนเทนต์
เราทำคอนเทนต์เรา
ยูทูบยูทูบ
อันยัง YouTube
อืม
ยูทูบเบอร์
บอกไทบ้านเด้อร้านตัดผมตัดอยู่นี่บอกเพิ่นเข้าไปเบิ่งในช่องหนุ่มดงมะกุ้มกำลังไลฟ์สดให้เบิ่งนี่สดๆเลยบอกเพิ่นเปิดเบิ่งเลย
นี่อะไรตัวตอบวะ
ไลฟ์สดหนุ่มดงมะกุ้มเด้อบอกเพิ่นแหน่
โอ้มีหอดแนวกันตัวนี้
ฝากช่องแหน่
แนวกันก็มีบ่
อืมพี่น้อง
โอ้ไหนนอนวะ
บ่แม่นธรรมดาเดะ
หมดได้โอ้
แล้วอันนี้ทำไมไม่พันตะกอนอ่ะ
หืมไปไปไปไหน
มันไม่ได้ลุยไปแล้ว
<laughs>
พันคอก่อน
อ๋อ
ทันบ่ทันแล้ว
ไม่ไป
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ช่างช่างลืมครับผม
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับช่างลืม
มาพันคอ
เมื่อวานนี้ตาเหตุจุดจุดเดียวเราค่อย
จั่งจั่งค่อยคิดพ้อบ่
นี่ใส่ซอยวะไอ้
มันมีเบอร์ซอยอยู่เด้
อ๋อ
โอ้
มันแก้วแก้วซอยนี่ไงแก้วแก้วใหญ่แก้วซอย
ไป
นุ่มหรือเปล่าวะนุ่มไปร้านข้าว
จังว่าเนาะพื้นมีสามสิบวะพื้นกันสี่สิบห้า
ยี่สิบ จักห้องอยู่หั้นน่ะ
ทำกันได้สามสันเลย
ติ
แบบเดียวกันเลยล่ะหันหลังใส่กัน
อืมอืมพี่น้อง
เมาหนึ่ง
เมา <laughs>
ได้สิเมาทำไหน
จักสิเมา คันว่าเมาหนึ่งนี่
เมื่อคืนกับเมาติดตามเมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนได้ได้มาบ่เมื่อ
ขึ้นมาแต่ครับ
โอ้มาหาไอ้
บ่อยหมายถึงเรื่องงานมากกว่า
บอนไปซื้อเบียร์
อ๋อ
อืม
ร้านก็ปิด
หนวดหนวดเนี่ยไว้ไหม
อา เนาะ
ไว้ครับ
เก็บเก็บเขารู้ว่าเราเป็นคนอินเดียได้เลย
แม่น
แมนอีหลีดิ
อืมอีหลีวันวันวันศุกร์วันศุกร์นี่เครื่องมือว่าปิดอะ
ไม่อาบน้ำทีเดียวเลย
ซื้ออยู่เดะซื้อสต็อกไว้ซื้อร้านไทยนี่
โอ้มาตรฐานเว้ยช่างนี่ยอมรับพี่น้อง
บ่กินคือกันเบิดเลยมันมีไฮเนเก้น
สุดยอด ๆ เก่ง ๆ ๆ
เบียร์ไทยก็มีนี่นี่กินไฮเนเก้น
ได้ตัดซุมื้อ ได้ตัดทุกอาทิตย์นี่พี่น้อง
แต่รับจ็อบนี่ก็ได้ตั่วเครื่อง
ว้ายได้
ส่งเครื่องเงินเดือน
ได้ครึ่งเงินเดือนพู้นแหล้ว
สามห้าสิบหัวตีไปโลด
ไทยกัดสายอยู่เนาะใช้เวลาหลาย
จักหน่อยก็นั่นดอก มันยังบ่คล่อง
มันบ่คล่องครับ
เออ
ไป ทางแล้วบ่ได้เป็นบ่สน
ว่างแล้วจั่งค่อยเข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อ บอกเพิ่น
บอกเขาได้บอกแม่เราว่ะ
เออ บอกเพิ่นนั่นแหล้ว บอก อ้าว พู้น โอ้โฮ ๆ ๆ ๆ พี่น้อง อันนั้นก็เรียงคิวท่าตัดผมเดะนะพี่น้อง <laughs> อันนั้นเรียงคิวท่าตัดอยู่คือกันพี่น้อง <laughs>
สวัสดีก็วัน
ข้าว ข้าว <chuckles> โอ้ โอ้ <coughs> นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนพี่น้อง อยู่อิสราเอล
จักโมงตื่นไวไปนอนจักโมงห้าชั่วโมง
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอที่
ห้าชั่วโมงคือสินอนอีก
ไอ้น้ำมูกอ่ะ
อืมยังไม่หาย
ไม่อยู่ไทยเป็นไหม
ไม่เป็น
แพ้อากาศ
อืมของกินภูมิแพ้เนี่ย
อืม พี่น้องเอ้ย
แต่หน้าร้อนไม่เป็นไรหน้าร้อน
โอ้ยช่วงหนึ่งผมมาแรกแรกผมไข้ผมว่ามันสิตาย
ติ มาช่วงมันหนาวหนาวน่ะติ
แม่น
มันเย็น
มันปรับบ่ทันแหม
<coughs> อืม
เอ้าคือจั่งสิเอาร้อนแหน่นี่มื้ออื่นนี่ฝนตกเดะนี่
อืม มาช่วงถูกฝนตกอยู่แม่นบ่
ประจำครับอ้ายเดี๋ยวก็ตกอีกมันเอาแน่เอานอนบ่ได้เดะอยู่นี่
<coughs> อืม
ตื่นขึ้นลางมื้อฝนตก
อ๋อ
มื้อนั้นไข้ โอ้ย สิตายบัด
สิเป็นคือภูเก็ตแหล้วเนาะ แดดแดดอยู่นี่
แม่น
คืออยากตกลงมาบึ้มลงมาเลยเนาะ ภูเก็ตน่ะ
แค่นี้ก็ยังว่าเปิดไว้สูงสูงโลดยามมื้อเช้านี่หนาว
อืม
ยามดึกดึกก็ร้อนโอ้ยจักเป็นแนวใดร่างกายก็ปรับบ่บ่ทัน เหลือฟังอยู่ต้องสี่หนึ่งมันหก เนี่ยก็ต้อง
ตัด ตัดให้เจ้าของก็ตัดได้ติหนิ
ได้ครับถ้าที่หน่อยเจ้าคางคางหลังเงี้ยอีดีก็ให้หมูตัดให้ครับ
เออ <laughs>
บ่เก็บเก็บขอบขอบมันซื่อ
เก็บเล็มเอาว่าติ
แม่นครับ
อืม ครับ โอ้ มาตรฐานอยู่เดะพี่น้อง โอ้ อยากย้อนสอน ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ๊ย อ้อ
ผู้ใดบอกเมียข่อยเขาบ่เบิ่ง
เจ้าบ่โทรบอกเมียเขามาเบิ่งแหน่เว้ย
เดี๋ยวสิซื้ออันอันไก่ซอยมาไว้ให้อยู่
อืม ไว้แต่สับบ่
มีขายอยู่เด้แม่น
แม่นบ่
ไว้สับอยู่เด้ไอ้
อืม
พอดีเปิดเพลงแต่เดี๋ยวฟังฟังเพลงไม่ทันเป็นไรครับ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด
เสียงดังบ่
<laughs> มันติดลิขสิทธิ์ <chuckles>
อ๋อ
ปกติร้านค้า ร้านตัดผมมันต้องเปิดเพลงเนาะ
แม่น
อ๋อ พี่น้อง
มันเราบ่ได้เฮ็ดงานติ
เนี่ย บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง
แล้วตื่นแล้ว
ผ่าน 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 โอ้
เนี่ยก็
งามงามงามพี่น้อง <coughs>
เอาว่าเราเราบ่ได้นอนขอโทษ
โอ้หอมแท้วะ
เออ
เทิง ๆ เฮ็ดให้กินวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งสี่ท่าน เข้ามาเบิ่งหลายหลายแหน่พี่น้องเอ๊ย บอก บ่ต้องขาตั้งกล้องลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากสั่นจักหน่อย <coughs> อืม
เดี๋ยวฝากไว้เอามา
ชมนำกันไปยาวยาวเลยพี่น้องตัดผมมื้อนี้ โอ้ เข้าห้องเบิดแล้วบ่ทางนี้
ทีมงานไปทางไหนเบิดแล้ว
จักกองเชียร์เข้าห้องบ่
เข้าห้องว่าหนาว
อืม เรียบร้อย แล้วเราไปหนึ่งหัวพี่น้อง
เอาละงานเสร็จงานเดียว นี่แต่เดียวผมไม่งอครับ ผมไม่ไม่งอมันงอ
อยู่ข้างหลังตลอดไม่ค่อยเยอะนะ
โอ้ ย้อนแสงว่ะพี่น้อง พี่น้อง มุมนี้ค่อยบ่ย้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
ไปดูข้างๆมันกระจกกระจกให้
พี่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 
ให้เพิ่นเบิ่งข้างๆว่า
อ่ะ
ข้างไม่ได้ขาวมาก เก็บกรอบเก็บกรอบ ยาวๆมามันจะงองอ
อืม โอ้อุปกรณ์พี่น้อง ต่อ อาทาน กันให้พร้อมมาเนี่ย
ที่เดียวชอบแบบไหน จอนจอนแบบไหน จอนยาวจอนยาวเหรอไม่เอาจอนไหนแบบ
โอ้ มักจอนยาวจอนแหลมจัดการให้ได้เบิดเลยพี่น้อง โอ้เครื่องบินบ่ผ่านมาเนาะมื้อนี้ บ่ได้เวลาบ่ฮะ เบิ่งนำกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง <coughs> บรรยากาศนี่ล่ะเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาอยู่หากินดอก มาเบิ่งการตัดผมนี่ล่ะพี่น้อง วิถีการใช้ชีวิต
เจ้าผู้ว่าพามันไปเบิ่งทะเลเด้ไปย่างเล่นทะเล
บ่มีหมู่ไปแหล้วหาแต่มาเมื่อวานนี้เนาะ ยังบ่รู้จัก
เราจะไปกันอยู่
ทาง ท่าหมู่ไปพู้นแหล้ว <coughs>
ย่างไปข้าวเดียวอะ
แม่นบ่
มีร้านไทยพร้อมเนี่ย
โอ้ มีร้านไทยพร้อม
พอดี มาฮอดร้านไทยก่อนนะ เราก็จะพอทะเล
อืม เนาะ
ซื้อของใส่ไว้เด้
ของไทยมีหมดเลย
นี่นะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเขาเจ้าก็จั่งซี้ล่ะนี่พี่น้อง
หามาใส่ครับโอ้
นี่ล่ะนี่ อันนี้ก็กำลังสิสร้างกำลังสิปรับปรุงพี่น้องไว้ได้คนเช่าผู้ใดบุนี่
ไปแบบไปแบบ
นี่ซอย นี่แหละ บ้านเขาเจ้าก็ดย อืม
มีปุ๋ยเห็นหาเธออยู่มัดหมู่ว่านเลย โทรมาทำมา อีน่าโทรมา เลยสามคนเลย ก็เลยว่าเห็นงานอยู่แต่ก็ว่าต่อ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 
อืม เบิ่งการสับการซอยเด้อพี่น้อง
เรื่อย
นี่ล่ะ
ต้อมบาร์เบอร์
อืม
ตัดพรุ่งนี้ปีหน้าปง
ๆเออ โทรหาเลยสิโทรอีกแล้วเราว่างแล้ว อืม ผมกินมากันนะ รับไป รับคนเดียวนะ อืม
อืม สเต็ปมือการสับพี่น้องเอ้ย
รออยู่อ่ะ
<laughs> อยากอายคัน
โอ๊ย อย่าอาย อย่าอาย อย่าตื่นกล้องเดะ
นะ ไม่ใช่แบบ
นี่พี่น้อง
โอ
ตายหมดแล้วนี่
้
เพิ่นก็ตัดแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยแล้ว
เออใส่ผมโดนก็เห็นเราเห็นเพื่อน
ก็หมดเอาสั้นแล้วกันโอ้มันต้องโตออก
อันนี้เหลืออีก เหลืออีกหัวหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกผู้หนึ่ง ลูกค้ามาเรียงคิวมื้อนี้พี่น้อง อยู่ข้างบนยังบ่ทันได้ลงมา ไอ้อ้อนตัดแล้วบ่เมื่อวานนี่
ตัดเขาออกเลย
โอ้ เหลือ เหลือแต่ไอ้หยังเกาะ
คิง
คิงกับหยังเกาะ
เปิดว่ะ
หรือเราก็
เพิ่นว่าสิมาตัดเมื่อวานนี่ ครับผม ขอบคุณครับสำหรับหัวใจพี่น้องเอ้ย
นะ
นี่ล่ะ ผมอาทิตย์หน้าพู้นล่ะพี่น้อง โอ้ ยังยิงไว้หัว <laughs> นี่ ร้านค้าต้อมบาร์เบอร์พี่น้อง
ไม่เป็นตัวทำอะไรเงี้ยเหรอไม่ได้ ทำอะไรเงี้ย
เอาให้เพิ่นตัดก่อนพี่น้อง เอามาเบิ่งดู นี่
ภูมิใจ
ปลัดเพิ่นเฮ็ดโทรศัพท์ให้เมื่อกี้นี่ โทรศัพท์ปลัดมานี่แหม อืม ครับ
ถ้าไปย่างบนห้องบ่
ฮะ
ถ้าเขาไปเบิ่งย่างย่างบนห้องมันเหรอ
ยังยัง
ถ้าคนเบิ่ง
ยังบ่ทันได้พาเขาเจ้าเบิ่งอยู่
เบิ่งเชิงดาดฟ้าเด้พาย่างไปเบิ่งกันท่านเตรียมบรรยากาศตัวเจ้า
เบิ่งตารางให้แล้ว โอ้
คนใหม่เขาไปทำงานกันหมดเลย
คนไหน
ที่อยู่ห้องข้างล่างไม่เห็นมีใครออกมาเลยเฮ้ย
นี่ใครอยู่
เขานอนหรือเปล่าเขานอน
ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นเลย
เอาไปแล้วเขา
อ่า พี่น้อง
เดี๋ยวไปดักเขาบ้าง
ห้องพักก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง พออยู่อยู่ห้องอยู่ห้องละสี่คนพี่น้องเอ้ย บางห้องก็สาม บางห้องละสี่พี่น้อง
คือผมคนเดียวเลย
พออยู่พอนั้น อ่า หม้องใดน้อเฮ็ดหม้องตากผ้าอยู่เนาะ อืม โอ้ กาเว้าบ่พี่น้อง
อะไรอยู่
นกพิราบหลายคือกันเดะพี่น้องอยู่เมือง ประเทศนี้ โอ้ อยากนอนพี่น้องเอ้ย จักโมงแล้วน้อทางบ้านเราพี่น้อง โอ้ โอ้โฮ
เขาตั้ง
กาเว้าบ่พี่น้อง อ้อ กาเว้า กาเว้าพี่น้อง
อะไรผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
สวัสดีครับ สิบสาม
เมียเราเหรอ
สามสิบสี่
สองชายเลยเหรอ
ฝากกดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็เลย แชร์ออกไปหลายๆพี่น้อง แชร์ออกไปหลายๆ อืม
อืม
เบิ่งกันไปยาวนำกันพี่น้อง นี่แหละห้องพักห้องเช่าเราพี่น้องเอ้ย ไปพา เบิ่งห้องพักเด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้ห้องน้ำเด้นี่พี่น้องนี่ ห้องน้ำนี่พี่น้อง เบิ่งดูข้างล่างเขาเจ้าเฮ็ดหยังพี่น้องคือเสียงดังแท้วะ
ปากข้างออกเลย
โอ้ เฮ็ดหยังน้อบาดนี้โอ้พี่น้องต้องเฮ็ดกับ
รอดูแล้วก็เบิ่งดิ
อ๋อทุลินพี่น้อง ปลัดกำลังเฮ็ดกับข้าว อันโทรศัพท์อัน
อัน
ของโตบ่วางอยู่โต๊ะนำน่ะ
แม่นครับแม่นแม่นยังยังมาแล้วไอ้เลย
อ๋อเออ อ๋อเออเออ โอ้ครับ อันนี้ชั้นใต้ดินพี่น้องชั้นใต้ดิน
ชั้นต่ำ กับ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 
ต้อง
สันตามสันตาม
อันนี้บ่นี่พี่น้อง
สามหอมเปิดเบิ้งเลย
สามห้อง
เอาดิคนเอาเลยเอา
ฮะเปิดได้บ่ เจ้าของห้องเด้อ นี่นอนสามคนพี่น้อง
คนไหน นี่
ต้องนอนอยู่พี่น้องโอ้บ่รบกวน
กระดูกลอยกระดูกโลนั่น โลโลนึง
แต่สีเบอร์นะ เป็นคุยัง ทำ
แมนดู
มาข้อที่เหมือนกันนั่น
อันนี้ห้องน้ำตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ทำเลย
โอ้อันนี้ก็ห้องนอนบ่นี่ โอ้ เอ๊ะ
ไก่กับผักแล้วก็
หัวใจไก่
เอาไปพี่น้องเอา
เป็นผู้สาวไหม
เจดีเสื้อขาว
เออ
อย่างจังเลยว่ะ
เฮ็ดกับข้าวลิ้นพี่น้อง
ว่าจะจีบทำเมียอยู่
ปลัดเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินนี่
ต้องคุยกับเมียที่บ้านก่อน
โอ้ทอดไก่
ไกลครับ
ไปช่วยเขาขายผักเลย
ไก่พี่น้องโอ้
เดี๋ยวไว้รอให้ผมคุยภาษาอิสราเอลดีกว่านะ
ไปเอา
ลำบากนะช่วยเขาขายผัก
เมียบอกว่าหาเมียรวยอิสราเอลแล้วก็ส่งเงินกลับไปที่บ้าน
นี่ชั้นใต้ดินพี่น้อง
โอ้คือดีแล้ว ไปเช็คว่า
นำรถ
โอ้โห โอ้ มาเลยเว้ย
ได้เงินไหมเขาได้เงินไหม เขาแจกเงินกันแล้วยังเนี่ย
แล้วที่ไหน
หมาไหมไม่มีแจก อันนั้นไหมเขาเรียกตั้งไหม ไม่ได้คืออะไรเจ็ดหมื่น ขึ้นมาหอนไหม
เขากลับมา
เออ
อันนี้ก็ยังลงคลิปไม่เสร็จอีก
ขอทราบบ่ บนกำลังกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องโอ้
แต่ว่าผมยิงดีนะผมว่าผมไม่ได้ตามดูนะ ผมยิงดีมากผมไม่ได้ตามดู โมมันส่งนี่ข้าวเดียว
เอาเดี๋ยวยาวบ่ เย็นเย็นพี่น้อง ยาวๆไปนำกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่แล้วพุ่นน่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวจั่งใดค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับพี่น้องเอ้ย หนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจกดไลก์กดแชร์ให้ครับผมสวัสดีครับ
ซื้อมาไว้ให้ตลอด ไปซอยนะ